ครับผมอาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับ อันนี้แยกมาแล้วนะฮะอ่าจะสังเกตดูว่าปากขยงเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ มีฝีมือสายตาที่ดีนะครับ ก็ได้แท้ออกมาเยอะเนี่ยเนี่ยแถวเนี้ยแท้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือ พระเก๊ นะที่ไม่มีพุทธคุณน้อยมากเห็นไหมเพราะนั้นก็นะครับ เดี๋ยวจะให้พยายามให้ดูทีละองค์ อันนี้พระอะไรไม่รู้อยู่ในกล่องไม่ต้องไปสนใจนะฮะอันนี้เป็น พระปิดตาหลัง ราหูนะเขาไม่ทราบวัดเหมือนกันแต่เนี่ยอันนี้จะเป็นสมเด็จวัดระฆัง สวยมากนะฮะเป็น พิมพ์ของหลวงสิทธิการ นะครับดูตัดขอบตรงนี้รู้หลวงสิทธิการจะตัดขอบลึกมานะครับแล้วก็หนาหนาแด่นแด่นเนี่ยนะฮะแต่เนี่ยจะเป็นยุคกลาง เป็นพระยุคกลางแน่นอนดูจากเนื้อนะฮะที่ยังไม่ ผสมผสานใส่ตังอิ้วเยอะเนี่ยนะครับ อืมเป็นยุคกลางตอนปลาย ที่ผมรู้เพราะว่าพุทธคุณไงฮะระดับพุทธคุณจะบ่งบอกด้วยเนื้อหาด้วยความเก่าอันนี้พระเปิมหรือพระพระอะไรเนี่ย พระคงคงเออเปิมใหญ่ นะฮะอันนี้ก็น่าจะโบราณ อันนี้ เนื้อชินงบน้ำอ้อยนะครับ อันนี้ก็แท้นะครับสวยด้วยนะแต่ว่าอาจจะไม่แรงเท่าไหร่อันนี้ก็ ที่บอกถ้าจะเจอซุ้มกอแท้ๆต้องเป็นศิลาแรงและหนัก อันนี้ก็แท้นะฮะแต่เป็นกุที่ไม่ใช่กุทุ่งเศรษฐีไงอาจจะเป็นกุลานดอกไม้กุพิกุลอะไรพวกเนี้ยเขาจะมีนะฮะกุข้างเคียงกันอะ ที่เป็นพระแท้นะ ก็จะดู ส่วนมากพระแท้ขอบทางด้านซ้ายเนี่ยจะใหญ่ นะเซนใหญ่เขาสอนคุณขอบด้านนี้ใหญ่อันนี้คือพระกลับด้านที่กดพิมพ์เขาเรียกอะไรแกะบล็อกพิมพ์มาจากพระแท้มันจะกลับด้านกันหมดตำหนินะฮะ เพราะนั้นพระแท้มันจะกรอบใหญ่อยู่นี้ของเซนใหญ่จะสอนด้านใหญ่อยู่ทางนี้ ของแท้ด้านใหญ่อยู่ทางซ้ายคุณนะครับจำไว้แค่นี้คุณมีโอกาสหา หานั่นเจอละหาซุ้มกอแท้เจออันนี้เป็นหลวงพ่อเงิน ถ้าฐานใหญ่อย่างนี้เมื่อวานผมลงในเฟซแล้วบางคานกับท้ายน้ำอันนี้เป็นท้ายน้ำฐานใหญ่นะฮะ อันนี้ก็เป็นซุ้มกอแท้เหมือนกันนะ อันนี้ก็น่าจะมาที่เดียวกันหรือเปล่า พิมพ์คล้ายกันมากสององค์นี้นะฮะ อันนี้เป็นพระปากน้ำนะฮะแท้เหมือนกัน พระปากน้ำเนี่ยก็จะค่อนข้างแรงนะพุทธคุณ อันนี้เป็น A A หรือ A ลบเนี่ย อันนี้เป็น พระนางพญาอู่ทองของหลวงพ่อจงหลังเรียบหรือเปล่า อู่ทองออกศึกหลวงพ่อจงเนี่ยนะสังเกตดูเห็นไหม เห็นไหมที่ผมบอกนี่ไงขอบด้านนี้หนาอ่าปากกระแยงมาดูดิ เห็นป่ะขอบด้านซ้ายหนาเห็นไหม แต่เซียนใหญ่สอนเราขอบด้านนี้หนาขอบด้านนี้บางมันกลับด้านกันเพราะนั้นถ้าเสื้อเซียนละหายนะ
อ่า อืมกลับกลับด้านกัน <laughs>
คือใส่พระเก๊ แล้วคุณจะรวยได้ไงล่ะในเมื่อฉายาท่านมีกูไว้ไม่จนก็คือท่านจะบันดาลโชคลาภแล้วมันไม่มีพุทธคุณนะจะเอาที่ไหนมาบันดาลอันนี้ที่ไหนไม่รู้เนี่ย
หลวงพ่อสนอจันทบุรี
สนออ่าอ่าจันทบุรีต้องให้เจ้าของก็บอกนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันสังเกตดูดิเห็นไหมขวาใหญ่เอ้ยซ้ายใหญ่ขวาเล็ก ซ้ายมือเราเห็นไหม
ครับนี่ครับ
เห็นไหม เหมือนกันไหมเหมือนกับพวกนั้นไหมที่บอกว่าแท้ไหม
อ่า ตรงข้ามกันเลย
ใช่ตรงข้ามกับตำหนิเซียน ผมจะบอกให้นะถ้าคุณเชื่อตามตำราเซียนนะคุณใส่พระเก้เลยเอาไม่เชื่อคุณเอาพระของคุณมาเดี๋ยวผมจะแตะถ่ายพุทธคุณอันนี้แรง นี่หลวงพ่อกลวยเนี่ย เออมีหน้าเรา อันนี้เป็น ปิดตาเออไม่ใช่ไซบุรี ไซบุรีเล็กพิมพ์เล็กของหลวงพ่อกลวยจะมีพิมพ์ใหญ่ขนาดนี้เลย
บุรี อืม อ๋อ
อ่ามีมีอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้เลยแต่ใหญ่
ผมไม่ ไม่คาดคิดว่าเป็นหลวงพ่อกลวยนั่นนะ
นี่เป็นหลวงพ่อกลวยดิไม่ต้องคิดหรอกคือใช่เลย
ใช่เลย
จากพุทธคุณแล้วรู้ เนี่ย เอ บวกหรือลานเข้าไปในหลังเลยเนี่ย ใส่ขึ้นคอได้เลยอย่า ให้ใครเนี่ยเอาไปใส่นะหากรอบใส่ได้เลยเปลี่ยนตรงตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เป็นระดับอะไร
ตรงนี้ระดับ เอ เหมือนกันครับ
อ้าวนั้นก็เปลี่ยนเอาไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ใส่กรอบเพิ่มใส่ซะ อันนี้ก็จะแท้อันนี้ก็ใช่ อ่าอันนี้เดี๋ยวผิดเปล่า อาจจะผิด อันนี้ผิด อืม ดูจากขอบนี่ไง
อ๋ออันนี้ทางนี้บาง
ดูดิ เห็นไหม
อ่า
อ่าบางทีหลงมีเป็นไปได้ฮะบางทีเขาดูดถ่ายกันมาพุทธคุณเนี่ยมาด้วยกันเนี่ย มันจะดูด เก๊ก็อาจจะขึ้นมานิดๆเลยทำให้ผมจับติด อันนี้นางอะไรไม่รู้ ก็ต้องดึงไปองค์เดี๋ยวดึงไปองค์ไม่เป็นไร
กวัก
อันนี้คุณแผนที่ไหนไม่รู้พระแท้นะฮะ พระวัดเนี่ย ใช่ป่ะ พระที่ออกจากวัดอ่ะพระใหม่อ่ะ
ใหม่
อืมแต่แท้ อันนี้ ปิดตาแล้วอันนี้จะเป็นหลวงปู่จีน
จีนวัดท่าลาด
เออเนี่ย ทางชลบุรีป่ะ อ่า
หลวงปู่จีนไม่ทราบเหมือนกันอยู่ที่ไหนไม่รู้
อยู่ชลบุรีห้าเสือชลบุรี
อ๋ออาเสือพระปิตา
ห้าเสือพระปิดตา
จีนหลวงปู่แก้วหลวงปู่เฮียง
อืมหลวงพ่อเฮียงวัดป่า อันนี้ก็ใช่นะฮะ อันนี้ตรวจแล้วนี่
ตรวจแล้วครับแถวนี้
แถวนี้ อันนี้ก็ใช่ไม่รู้เหรียญที่ไหน อันนี้ก็ใช่
อันนี้ อันนี้เหรียญรู้สึกจะเป็นเหรียญปราบมาร พระแม่ธรณีมวยผมอะ
อันนี้ก็ใช่เนี่ยพระออกจากวัดแต่อ่อนอ่อนเนี่ย จับยากมากฮะพระรุ่นใหม่เนี่ยปกไม่ค่อยขึ้น เกจิรุ่นใหม่เนี่ยเพราะว่าสื่อมันเยอะไงดูโซเชียลมีเดียบ้างอะไรบ้าง อ่ามีเนี่ย เห็นไหมถ้าพุทธคุณมีนี่นี่นี่ไงสายปุ้มเลยไหม
อ่า เออซ้าย ไม่เหมือนองค์นั้นวาง
ขวาบางใช่เนี่ยเราดูกันที่ตรงนี้รู้เลยเพราะฉะนั้นคุณจะหาพระซุ้มกอได้ง่ายเลยถ้าคุณเชื่อผมก็ดูขอบซ้ายหนาเนี่ยคุณเช่ามาเหอะมีโอกาสเลย ยกเว้นแต่เป็นดินเผาใหม่อย่าเผามานะเอ๊ะ อันนี้เหรียญอะไรเนี่ย
เหรียญชินราชครับ
ชินราช ชินราชเนื้อเงินนี่ก็แท้นะฮะ อันนี้เขาบอกแล้วหลวงพ่อสุขอะไรของเขาอะ
หลวงปู่สุขวัดโพไซทอง
โพไซทองเออเคยได้ยินชื่อ อันนี้ก็แท้ กูทับข้าววะเนี่ย
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่ได้ดู นอกนั้นแท้หมดเนี่ยเนี่ยส่วนมากก็แท้เนี่ยเป็นการตรวจซ้ำนะฮะ หลวงปู่ทวดที่ไหนเนี่ย ต้องส่องกล้อง
หลวงทวดเนื้อเนื้อว่านสบู่เลือดหรอ
ไม่รู้นี่ไงเนี่ยซุ้มกอแท้อีกองค์ ดูได้ใหญ่ไหม คืออย่างน้อยๆต้องใหญ่เท่ากันอ่ะ จะไม่ใหญ่ขวาอย่างเดียว ถ้าของแท้จะใหญ่ด้านซ้ายหรือใหญ่เท่ากันอย่างเงี้ยโอเคแต่ถ้า ใหญ่ขวาอย่างเดียวเกแน่นอน เป็นตามจุดจ่ายเงินของเซียนเขาที่เขาระบุก็คือจุดที่เขาทำพระเก้มานะ นี่เหรียญที่ไหนไม่รู้ผมไม่ค่อยรู้ต้องให้เจ้าของเขาบอก แต่จะให้ดู
อันนี้น่าจะหลวงปู่ฤาษีลิงดำหรือเปล่า
นี่หลวงพ่อ นี่หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณแท้จะเป็นเอลบนะ อันนี้แท้แน่นอนที่ไหนเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันว่าอันนี้
อืม
บางองค์ผมก็ไม่ทราบ จะได้รวมๆกันมาเป็นพระสังกัจจายป่ะ
ทั้งกระจายทั้งกระจาย อันนี้ก็ดีนะ แรงดีหลังมีรอยมือป่ะดูที่ตาดีๆพระสุพรรณ
มีครับมีรอยมือ
พระสุพรรณแท้ของแท้จะต้องมีรอยมือฮะ ถ้าของแท้ดั้งเดิมฮะ
มีพระเงินพิมพ์จอบ
ลายนิ้วมือ
อันนิ้วมือกด นี่จอบเล็ก โอ้อันนี้แท้นี่จอบเล็กใหม่เนี่ยจอบเล็กเนี่ยส่วนมากคุณใส่ได้หมดนะปีหนึ่งห้าสองห้าอะไรผมจับพุทธคุณแรงๆนั่นแหละเอเอลบทั้งนั้นเลยใส่ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องไปหาจอบเล็กของแท้จะเจอไหม
เป็นพระใหม่
มันไม่เจอง่ายๆหรอกอันเนี้ยเจ้าของเขาเล่นตลกมา คือแท้แต่ดันเอาสีพ่นมาให้ดูเป็นใหม่พวกเราก็คิดว่าพระเก้เห็นไหมก็หลุดมาหาปลากระแยงได้ นี่มันต้องเหมือนกับมีบุญเออจริงด้วย
ต้องผ่านการจับพุทธคุณถึงจะรู้
จริงด้วยนี่ไง
เฮ้ยอาจารย์เปิดลูกเปิด
ขึ้นหนาม
ขึ้นมานี่ข้างหลังครึ่งซีกหลังเนี่ย แสดงว่าแท้โชคดีเลยไหมเก็บไว้ดีนะหายาก พิมพ์เล็กอะพิมพ์ใหญ่ยังหาเจอพิมพ์เล็กนี่เจอจ้ะ
ไม่รู้ผมจะได้หรือเปล่าก็
ฮะ
แบ่งกับอาจารย์ไง
เออเว้ย
โอ้ไม่แน่
เออ อธิษฐานเอาดิขอท่านนึกหน้าท่านดิขอท่านเอา
เออ ไม่เป็นไรครับ บุญบารมีได้ก็ได้ครับ
เพราะว่า อันนี้ที่ไหนเนี่ย
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เนี่ย
พระแบบเหมือนเหมือนทำสีเหมือนหลวงพ่อแพร
ของดูดิ ตาดีๆดู
จะดูจะดูรู้ไหมเนี่ย
นี่ไง
<laughs>
เอามีมาดูให้หน่อยดูให้หน่อย
น่าจะที่ไหน
แผลป่ะ หลังเป็นพระล่วงป่ะซ้อนกันเยอะๆป่ะยันพระล่วงป่ะ
มองไม่เห็นยันเลย
อันนี้คือคือนางพญา
ไม่เห็นมีลายมันมีแต่เป็น ลายสีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เดี๋ยวยกออกได้ เนี่ยของแท้นี่ก็แรง นางกวัก
เหมือนเป็นรูปเทวดามากกว่า อ๋อมียันมียันเห็นแล้ว
อันนี้ก็แท้นะฮะ
เป็นยัน
นี่อย่างอาจารย์ว่าแรงๆอย่างนี้ผมยังดูไม่รู้เลยผมนึกว่าแต่พระ
เห็นไหม
เป็นยันอย่างเงี้ย
อะไรนะพระแถมพระอะไรนะ
เป็นยันอย่างเงี้ยวงกลมแล้วมีสองแถวอย่างเงี้ย แล้วมี
จุดจุดยันธรรมกายเป็นวงวง
ไม่ใช่เป็นยันเป็นยันเป็นวงแล้วก็มีสองแถวเส้นอย่างเงี้ย
สองแถวเออสี่
เงี้ยแล้วก็มี
อ๋อเป็นเหมือนยันดวงเหรอ
มียัน
จุดจุด
ไม่ใช่จุดเป็นยันเขียนนะ
อืมอืม
ดูยากมากเลย
อันนี้ก็แท้อ่ะไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้ให้ดูนะฮะว่าแท้ว่าแท้ อ่ะคุณจะได้รู้ไงบางคนเขาแท้ตาเปล่าเป็นเขาเห็นผมจับขึ้นมาเงี้ยกลับด้านเงี้ยอ้าวอาจารย์หนุ่มแม่นนี่หว่าของแท้เพราะเขาดูเป็นไงบางคนเขาแท้ตาเปล่านะ
อะไร
เก่งบางคนก็เก่งแต่ส่วนมากแล้วจะจะเดี้ยง
มาแป๊บเดียวรู้เลย <laughs> ส่วนมากดี
<laughs> เพราะว่าไอ้พวกขายพระเก๊มันเก่งมันเก่งกว่าเรา
สวย
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
คือ พอบอกอาจารย์โจออกมาว่าพระสมเด็จแร่เหล็กไหลไพดำต้องแม่ดูติดเอาตะปูใส่เข้าไปในนั้นเลยจบเลยไหมดูติดไหมล่ะ
ผง ผงตะไบเหล็กพวกนี้
เออถึงบอกไงคนทำพระเก๊มันเก่ง มันเก่งกว่าคุณคุณอย่าทรนงว่าตาคุณดีไม่มีทางสู้เขาไม่ได้หรอก
คนทำพระเก๊มันก็ศึกษาพระแท้เหมือนเราเลยแน่นอน
เนี่ย ใช่มันศึกษาตำหนิพระแท้แล้วไปทำนี่หลวงพ่อเปิ่นนี่สวยนะ
นี่นี่เขาศึกษาเก่งกว่าเราอีกเนาะ
เนื้อเงินมาเนี่ยหลวงพ่อเปิ่น
เนื้อเงิน
วันชัยชอบใช่ หลวงพ่อเปิ่นอ่าอันนี้ก็ให้ดูว่าแท้
เอาไปปล่อยให้มันใช้
ให้ดูพระแท้นะฮะนี่หลวงพ่อคูณแท้ A ลบ หลวงพ่อคูณเนี่ยจะเป็น A ลบ B บวก A อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยไม่เกินเนี้ย
หลวงพ่อคูณที่จริงเยอะนะอาจารย์แต่ว่าที่ที่ผมบอกโดนขโมยไปอ่ะ
อืม อันนี้ก็เหรียญ
ที่บ้าน
ก็ดียังอุตส่าห์เหลือแท้ๆเพิ่มมั่ง
เขาขโมยแต่รุ่นที่แบบเขานิยมแบบปีสามหกอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่โอ้สามหกก็ไม่เท่าไหร่หรอกต้องหนึ่งสอง
อืม
หนึ่งสองรุ่นแรกหนึ่งสอง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าอะไรสิแต่โอ้โห
โอ้รุ่นนั้นไม่มี
สุดยอดเลย
เพราะว่าผมอยู่แถวบุรีรัมย์อ่ะแถวนั้นเขาจะมีพระหลวงพ่อคูณทุกบ้านอ่ะ
อ่าอันนี้ อันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อกลวยนะฮะไม่ใช่หลวงปู่สุขด้วยไม่ใช่หลวงพ่อกลวยด้วยเพราะว่า จับรู้พุทธคุณอ่อน เนี่ยพุทธคุณก็จะเป็นตัวบ่งบอกอีกอย่างนะฮะทำให้เรารู้ว่าพระนั้นของเกจิรูปไหนนะ อ่าโอเคครบแล้ว
โอ้โหโซเซ
ให้ดูครบแล้ว
เอียงเพื่อทิ้งมา
อ่ะตัดไปก่อนเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งก็คือจะใส่กล่องนะฮะจับ
ตัดไปก่อน
ใส่
พระแท้ทั้งหมด
ใส่ถุง
ใส่ถุงแล้วใส่ไปในกล่องนี้
อ่าแล้วก็ใส่ในกล่องเพื่อแบ่ง
แล้วนับเพื่อแบ่งครึ่งนะครับให้ปากกระแยงเป็นคนจับผมไม่จับนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับกับการแบ่งพระแล้วก็อีกคลิปก็คือใส่เกศพระนะครับ